ครับ ขอแทรกข้อมูลเกร็ดความรู้ของลูกหาบหน่อยนะครับ ลูกหาบที่เราเห็นเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ๆมาแล้วก็มาแบกนะครับ เขาต้องผ่านการคัดเลือกจากทางเจ้าหน้าที่ก่อน มีบางท่านมีมาสมัครแต่ไม่สามารถเป็นลูกหาบได้เพราะความแข็งแรงไม่พอนะครับ ที่เห็นนี่เขา เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ 50-60 โล บางคนเนี่ยมากถึง 100 โลก็มีแล้วนะครับ และที่อายุมากสุดนี่ได้ยินว่าอายุ 58 นะครับ 58 ซึ่งข้อ กฎเกณฑ์ข้อหนึ่งก็คือคนที่จะมาเป็นลูกหาบได้จะต้องเป็นคนในพื้นที่ เท่านั้นนะครับ หรือถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ต้องมีครอบครัว เป็นคนพื้นที่ พื้นที่หมายถึงว่าเป็นคนจังหวัดเลยนะครับ มาจากที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่ให้ เขาจะให้สิทธิ์แค่คนของจังหวัดเลยเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการหาบที่บอกว่ากิโลละ 30 เนี่ย เฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเป็นของร้านค้าเนี่ยเขาจะได้กิโลละ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็อุดหนุนลูกหาบกันเยอะๆนะครับ อย่าไปแบกเองทั้งหมดครับสวัส